สวัสดีพี่น้อง วันนี้ยายทิพย์สิมาเฮ็ดกับข้าวสู่พี่สู่น้องกินเด้อพี่น้อง ยายทิพย์นึ่งข้าวแล้วเห็นบ่พี่น้อง นึ่งข้าวไว้เรียบร้อยแล้ว นึ่งข้าวอยู่แต่ว่าได้สุกมีทันเรียบร้อยปานใด ยายทิพย์เว้าผิดขอโทษหลายๆจ้ะ ยายทิพย์นึ่งข้าวอยู่พี่น้องบัดยายทิพย์ก็สิมาเตรียมเฮ็ดกับข้าวเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยเนาะจ้ะเนาะ อืมยายทิพย์ก็เตรียมมาแล้วพี่น้อง ผักกะแยง ผักกะแยงผักอีตู่ต้นหอมพี่น้อง เบิ่งว่ายายทิพย์สิเฮ็ดหยังกินพี่น้อง บักบวบ นี่คือ กบพี่น้อง กบตัวบักใหญ่เลยเครื่องโลเด้อตัวนี้พี่น้อง กอดอกอ้อมปอมอยู่นี่พี่น้อง เขาเฮ็ดมาเรียบร้อยแล้วตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง ตัวเดียวก็อ้อมอิ่มยายทิพย์ กินผู้เดียวเนาะพี่น้องนะ ไงเดี๋ยวยายทิพย์สิจัดการกันเด้อพี่น้องเด้อเตรียมหั่นผักหั่นหยังกัน หั่นผักหั่นสับกบจะข้าวกันพี่น้อง ยายทิพย์ก็เตรียมเครื่องเรียบร้อยแล้วพี่น้อง โขลกพริก ตะไคร้หัวหอม เรียบร้อยแล้ว กบยายทิพย์ก็สับเรียบร้อยแล้วพี่น้อง บักบวบหั่นเรียบร้อย ต้นหอมผักอีตู่ผักกะแยงเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เดี๋ยวมาลงมือเฮ็ดกันเลยพี่น้อง ที่จริงแล้วกบนี่คันตามสูตรพ่อแม่เพิ่นพาเฮ็ดนี่ ต้องเอาไปเผาไฟก่อนเด้อพี่น้องเพราะว่ายายทิพย์บ่มีเตาถ่านยายทิพย์เลยว่าสิคั่วเอา คั่วก็หอมคือกันพี่น้องคั่วหอมๆแล้วเราจั่งมาออมเนาะพี่น้องมันจั่งบ่คาวเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยจ้า ยายทิพย์ก็สิเอาพริกใส่เนาะพี่น้องเนาะ พริกใส่ ใส่กบลงไปเลยพี่น้อง พริกที่เราตำไว้เนาะ ที่เราตำไว้ ใส่น้ำปลาร้าลงไปเลยพี่น้อง ลงไปเลย เสร็จแล้วเรามาตั้งเตาไฟเนาะพี่น้อง ตั้งเตาเลย ยายทิพย์ก็ตั้งเตาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเรามาคั่วกบให้มันหอมๆก่อนเนาะยายทิพย์ก็ใส่ ปลาร้าใส่พริกโขลกลงไปแล้วข่าตะไคร้หัวหอมลงไปแล้ว เดี๋ยวเรามาคั่วมันหอมๆสักก่อนพี่น้อง มันจังสิบ่คาวเนาะพี่น้องเนาะ ลงไปยาวๆเลยพี่น้อง น้ำเริ่มแห้งแล้วพี่น้อง ยายทิพย์คั่วให้มันน้ำแห้งๆยายทิพย์จังสิเอาน้ำเติมพี่น้อง เติมน้ำลงไปเลย แล้วแต่ผู้มักน้ำน้อยน้ำหลายเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็เคี่ยวให้ เคี่ยวให้กบมันเปื่อยก่อนพี่น้อง ใส่ลงไปสิหลายเติบเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็เคี่ยวไว้ให้กบมันเปื่อยซะก่อน ปิดฝาไว้พี่น้อง เดี๋ยวจังมาเบิ่งกันอีกที่หนึ่ง กบกับเปื่อยแล้วพี่น้อง กบเปื่อยแล้วยายทิพย์ก็สิใส่บักบวบก่อนเนาะพี่น้องเนาะ บักบวบที่ยายทิพย์หั่นไว้ ใส่บักบวบลงไปเลยพี่น้อง บ่มีสูตรตายตัวเด้อยายทิพย์ เฮ็ดตามปากเจ้าของพี่น้อง ใส่บักบวบลงไป เดี๋ยวบักบวบสุกเข้าก็จังมาใส่ผักชีต้นหอมเนาะพี่น้องเนาะ บักบวบอยู่เปื่อยลงไปเนาะ บักบวบก็เริ่มเปื่อยแล้วพี่น้อง สุกแล้ว บวบสุกแล้วใส่ผักลงไปเลย ต้นหอม ผักกะแยง ผักอีตูพี่น้อง ใส่ลงไปเลยจ้า เราก็มาปรุงรสพี่น้อง อย่าเป่าใส่น้ำปลาเพราะยายทิพย์ใส่ปลาร้าแล้ว ใส่หลายแซ่บหลายพี่น้อง รสดีจักหน้อย บ่ออก รสดีจักหน้อย โอ้ยสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บคัก แซ่บแซ่บเสร็จแล้วจ้าเสร็จแล้ว เป็นจั่งใดพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่อ่อมกบยายทิพย์ ว่าพี่น้อง มืดแน่จักหน่อยพี่น้อง บ้านยายทิพย์มันมืดเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บ ปิดแก๊สปิดแก๊ส ผักมันสิเละ ซิมอีกรอบพี่น้องซิมอีกรอบ ว้ายแซ่บคักพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ซิมแล้วซิมอีก อื้อหือ แซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บ ผู้ใดอยากกินข้าวนำยายทิพย์ก็มาเด้อจ้าเด้อ เสร็จแล้วเด้อจ้าเด้ออ่อมกบ ออมไว้เพื่อพี่เพื่อน้องมาเยี่ยมมายามเนาะพี่น้องเนาะ มากินข้าวนำยายทิพย์ แซ่บคักพี่น้องเอ้ยแซ่บคักอ่อมกบยายทิพย์ เห็นบ่พี่น้อง พี่น้อง มาจ้ามาแซ่บๆนำยายทิพย์จ้า